ส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของการคำนวณ load vector load vector ก็คำนวณแรงภายในนะครับคำนวณแรงภายในแรงไอตัว F ตัวเล็กอ่ะ F ตัวเล็กแรงภายในก็คำนวณผมก็ไปเรียกสมการของ element มาก็ต้องไปเรียกเนี่ยเลยต้องไปเรียกไอ k element มานะครับที่เมื่อกี้ลอง run ให้ดูแล้วมันติดนะครับเพราะว่ามันต้องไปเรียกไอตัว k element มา run นะครับตรงนี้ก็ run element by element แล้วเราก็เอาตัว u ที่รู้ค่าแล้วเนี่ยมาแทนตู้มเข้าไปมันได้ f เลยนะครับ f ไอตัวแรงภายในนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ print solution นะครับว่า ไอ solution ของเราเนี่ยใน element เนี่ยมันมีแรงภายในกระทำด้านซ้ายเท่าไหร่ด้านขวาเท่าไหร่อะไรโอ้สบาย ซึ่งตรงเนี้ยของคุณ element เป็นสปริงนะครับแรงด้านซ้ายกับแรงด้านขวาเนี่ยบวกกันจะต้องได้ศูนย์หรือก็คือว่าไอแรงด้านซ้ายกับแรงด้านขวาเนี่ยเป็นตัวเลขเดียวกันแต่เครื่องหมายต่างกันอันนึงเครื่องหมายบวกอันนึงเครื่องหมายลบมันจะเป็นกดเป็นดึงดูตรงไหนรู้ไหมครับมันจะเป็นแรงกดหรือเป็นแรงดึงให้คุณดูที่แรงที่กระทำที่ node ที่อยู่ทางขวาแรงที่กระทำที่ node ทางขวาถ้าเป็นบวกก็เป็นดึงเลยถ้าแรงที่กระทำที่ node ด้านขวาเป็นค่าลบก็คือเป็นแรงกดนะครับ node ด้านซ้ายไม่ต้องไปดูนะครับดู node ด้านขวา node เดียวก็บอกได้ว่าเป็นดึงหรือเป็นกดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะมาตอบผมเนี่ยผมจะถามด้วยบางทีถามเอ้ยเป็นดึงเป็นกดเนี่ยคุณก็ดูที่ node ขวาแล้วก็ตอบได้ ซึ่งแน่นอนครับรุ่นพี่คุณก็มีคนทำได้อยู่แล้วมันไม่ได้ยากนะครับเนี่ยคุณฟังรอบเดียวต้องทำได้อยู่แล้วนะครับจะเป็น engineer โอเคก็ตรงนี้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของโปรแกรมทุกปัญหาทุกเรื่อง จะอยู่ในโครงสร้างนี้ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นพยายามทำความเข้าใจให้ดีนะครับเพื่อที่จะได้นำโค้ดนี้ไปใช้อย่างมั่นใจแล้วจะดัดแปลงอะไรตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวแต่ละบทเดี๋ยวผมก็ต้องบอกเองแหละนะครับว่าเอ้ยตรงนี้มันต้องเปลี่ยนตัวแปรตรงนี้มันเปลี่ยนอะไรเป็นอะไรจากของเดิมเป็นอย่างนี้ของใหม่เราเปลี่ยนอะไรแค่นั้นเองแล้วสำหรับคนที่จะทำโครงงานก็มันก็อาจจะต้องมี define หรือมีอะไรใส่แทรกเข้ามาก็แค่นั้นแหละครับ